สวัสดีครับ ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าสบายสบาย ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรื่องเล่าที่เป็นสาระและความบันเทิง สามารถรับชมรับฟังได้แบบสบายๆ ก่อนจะไปรับชมและรับฟัง ผมขอกำลังใจจากท่านผู้ฟัง ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงยุคที่ 3 ของวิวัฒนาการทางดนตรีไทยกันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดนตรีไทยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านเครื่องดนตรี ด้านวงดนตรี และลักษณะในการบรรเลง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า ดนตรีไทยในสมัยรัตนโกสินทร์จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ ในสมัยนี้เมื่อบ้านเมืองได้ผ่านพ้นจากภาวะศึกสงคราม และได้มีการก่อสร้างเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น เกิดความสงบร่มเย็นโดยทั่วไปแล้ว ศิลปะวัฒนธรรมของชาติก็ได้รับการฟื้นฟูทนุบำรุง และส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น โดยเฉพาะทางด้านดนตรีไทย ในสมัยนี้ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นเป็นลำดับดังต่อไปนี้คือ สมัยรัชกาลที่ 1 ดนตรีไทยในสมัยนี้ส่วนใหญ่ยังคงมีลักษณะและรูปแบบตามที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยเครื่องดนตรีไทยที่มีพัฒนาขึ้นในสมัยนี้ก็คือ มีการเพิ่มกลองทัดขึ้นหนึ่งลูกในวงปี่พาทย์ซึ่งแต่เดิมมามีแค่หนึ่งลูก เป็นเสียงสูงเรียกว่าตัวผู้ลูกหนึ่ง และเสียงต่ำเรียกว่าตัวเมียลูกหนึ่ง การใช้กลองทัดสองลูกในวงปี่พาทย์ ก็เป็นที่นิยมกันมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับ สมัยรัชกาลที่ 2 อาจกล่าวว่าในสมัยนี้เป็นยุคทองของดนตรีไทยยุคหนึ่ง ทั้งนี้เพราะองค์พระมหากษัตริย์ ทรงสนพระทัยดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงปรีชาสามารถในทางดนตรีไทย ถึงขนาดที่ทรงดนตรีไทยคือซอสามสาย และได้มีซอคู่ประหัตถ์ชื่อว่าซอสายฟ้าฟาด ทั้งพระองค์ยังได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยขึ้น ซึ่งเป็นเพลงที่ไพเราะและอมตะมาจนทุกวันนี้นั่นก็คือเพลงบุหลันลอยเลื่อนครับ การพัฒนาเปลี่ยนแปลงของดนตรีไทยในสมัยนี้ก็คือ ได้มีการนำเอาวงปี่พาทย์มาบรรเลงประกอบการขับเสภาเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีกลองชนิดหนึ่งเกิดขึ้น โดยดัดแปลงจากเปิงมางของมอญ ต่อมาเรียกกลองชนิดนี้ว่ากลองสองหน้า ใช้ตีกำกับจังหวะแทนเสียงตะโพนในวงปี่พาทย์ในการบรรเลงประกอบการขับเสภาครับ เนื่องจากเห็นว่าตะโพนนั้นเสียงดังเกินไป จนไปกลบเสียงของผู้ที่ขับเสภา และกลองสองหน้านี้ปัจจุบันก็นิยมใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ไม้แข็งอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของวิวัฒนาการทางด้านดนตรีไทย ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ เราจะเห็นได้ว่าในยุคนี้เป็นยุคทองของดนตรีไทยเลยทีเดียวครับ แต่ก็ยังเป็นที่น่าเสียดายอยู่หน่อยหนึ่งว่า ปัจจุบันดนตรีไทยได้รับความนิยมลดลงไปมาก อาจเป็นเพราะคนรุ่นใหม่หันไปสนใจวัฒนธรรมต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่นั่นก็เป็นเรื่องของรสนิยมทางศิลปะ ซึ่งอยู่ที่ความชื่นชอบส่วนบุคคลครับ คงจะไปก้าวล่วงกันไม่ได้ แต่ผมก็อยากฝากให้คนไทยทุกคน ควรจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ เพราะถ้าเราลืมว่าเราเคยเป็นใคร วันหนึ่งเราก็อาจถูกกลืนกินไปกับวัฒนธรรมอื่นก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ